ลองเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
โอ้ย บ่ได้จมคาถาไอพี่ไอ้บ่อยู่นี่
บ่อยากบอกบอกหลายก็เมื่อยคิดเลย
เฮ้ เป็นหยังก็
บ่อยากบอกบอกหลายก็เมื่อย
ว่า
บอกได้ก็ซ้ำนั่นล่ะ
บอกได้กับเป็นหยังพี่ไอ้จมให้บอกคือจังได เฮ้
บ่คือ
ว่า
ป้ารถ
อู้ นินนินนิน
เว้ยเอ้ยน้ำมันหยด น้ำสะพานหยดเว้ยปลาบอด
ไปปะน่ะบ่ป้าจะโอ้มือสีเป่าเฮาสิหนุ่ย มือสีเป่าเฮาเขาเอิ้นอิหยังก็โซน่า โซน่าเฮาไปทางเขาแล้วเห็นน้ำเยอะปลาบ่อนมาซะ หาเด้อเดี๋ยวจะมาบอกว่าฝูงปลาโด
บ่มันบ่อนคือบ่อนคือได้ใต้สะพานเนี่ยไป
สวัสดีครับผม มาครับผม ฝนตกแล้วใหม่ๆเดี๋ยวมา หว่านแหกับที่ซิดกับ กำนันกันหมายเด็ดหมายเดิมหมายเก่าครับผมหมายสะพานตลาดกิเลสครับผมคุณครับเพื่อนสองคนมาหอดก่อนล่ะ ได้จักวานแล้วบ่ที่ซิด ฮะ เอาฝนตกแล้วใหม่ๆเอาให้มันตอนนี้เบิ้ง โอ้พูดครับคนถือเลข ลอตเตอรี่83 <laughs> เอา ลองเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
โอ้ย บ่ได้จมคาถาไอพี่ไอ้บ่อยู่นี่
บ่อยากบอกบอกหลายก็เมื่อยคิดเลย
เฮ้ เป็นหยังก็
บ่อยากบอกบอกหลายก็เมื่อย
ว่า
บอกได้ก็ซ้ำนั่นล่ะ
บอกได้กับเป็นหยังพี่ไอ้จมให้บอกคือจังได เฮ้
บ่คือ
ว่า
ป้ารถ
แรกคือเกี่ยวเลยอยู่ดิ
จังว่าที
แหบ่เอาจุ่มน้ำก่อนเนาะ
โอ้
แหบ่ได้ยูทูบเขาจุ่มน้ำก่อนเด้
จุ่มจังไหนน่ะ มันมีป้าผมก็เห็นถือพ่อโต
อย่าไปวานหมองหันไหนน่ะเดี๋ยวเดลงอีกได้เจ้า ฝนตกเสือหมองหัน จะมาตกบ่ ถ้าบ่แตกอีกกับไปหมายสะพานพุ่นหมองเฮาเด้อหมองหมายอยู่หมายกินพุ่นละ เออ สิได้แหม่เว้ยจะว่าวานแหเนาะเจ้าจมมานี่
แม่น
วานนี่เดี๋ยวจม เป่าคาถาให้พี่อ้ายบอกให้จังได
บ่
ว่า
บ่แม่นซ็อกเกอร์แล้วถ้าซ่องนี่
ยังไงเด้อ
เจ้าสิไปลงอีกบ่
ปลาขาวปลาขาว
น้ำมันกระซัน
สัตว์เลยสัตว์เลยโอ้ยจีมันซาดิ สัตว์ไปเลย
หมาเอ้ย
ปลาขาวสามตัว
บ่ <laughs> มองนี่มองเคยได้ลงเลยนี่
นี่แต่ข้างดำอยู่นี่คอยบอกแล้ว ข้างดำยังวะ
โอ้ย ล็อกเกอร์แล้วตัวนึงเนี่ย สองตัวแบบไม่มันซัดไม่ถึงเลย
นี่ถ้าบ้านซ็อกเกอร์ได้ถึง
แม่
เอ้าดึงขึ้นซอยข่อยเลยเจ้าว่าปลาขาวเจ้าเนี่ยคุณนายคนเว้ย โอ้ยขาแดนไปจะว่าหาเลย ปลาขาวเราว่าปลาขาวเนาะคนมือสีเป่าเนาะ
เออ สองตู้หมานคัก
กลางๆมันขึ้นอยู่ว่าที่มือ
มันขึ้นน้ำกันเลยเด้อ
ลองวานกลางๆมันว่าที่มือ
ลองเบิ้ง
ยังอยู่เลิกเนาะ
เออ
ไปว่าสิว่านกลางแล้วเมื่อกี้มันถึงทางเว้ยสร้างเมียนว่าปลาขาวเนาะ
น้องเมียท่วงมาจ้ะนี่
เอากับมือสี่เป้าดิ
บ่
เออ
เป่าคาถาผิดบ่เจ้าอ่ะทางเหม็น
ซ้ำกระเป๋ารถเมล์ได้บอกให้จอดเฮาก็ต้องจอดเด้
เออ
เมื่อวานเพิ่นให้เฮาอีกเด้
เป่าคาถาผิด
เอายกยก ลุกเข้าไปอย่างเอา
พูดว่าถิ่มลงหุ่นมันสิลงข้างเนี่ยน่ะรถมอเตอร์ไซค์เขาสิเกียร์แล้วมันสิลง
มีเหล็กแหลมแหลมนะแท่งหัวมันเลย
เอ้าโคตรเอาเนี่ยปลากระตอมตาใหญ่ โคตรเอาเนี่ยปลากระตอมใหญ่น่ะ
เขาเอิ้นป้ายังกว่าไอ้ ป้าเคียงยังกว่า ฮะ
หมอสั่งเหยียบ
เออป้าหมอสั่งไอ้เขียงสั่งเหยียบได้แต่อยู่ตัวหนึ่ง
หมอสั่งเหยียบหมอต้านเพิ่น
มีหลายหมอโพด
เออบาดเท่ากับปลากาปลากระตอบ
นี่ครับปลากาปลากระทอบปลากาเงินหมอสั่งเหยียบ ตัวหนึ่งอยู่
ได้ชุดอยากเบิ่งจังไหน
ปลาขาวเจ้ากินนี่ละสร้างนี้ โอ้ย แม่นกินมันพ่อมันมีแต่มันว่ะ
อยากแย่อยู่
น้องมาเล่นน้ำแล้วฝนตกแล้วไหมเนาะ มวนมันเป็นหยังแล้ว จมพระทายเพียไหนตีล่ะ
มันผ่านในบ้านแรกแล้วเนี้ยเกี่ยว
เออ นั่นดิขาวๆอ่ะ โอ้ปลาต้องบ่
เอาให้ได้อยู่ได้ไปเฮ็ดปลาสมอ่ะ
เออ
ไปเฮ็ดปลาสมแท้
แต่อยู่นี่ครับพี่น้องตอง
ป้าพอดี
นี่ครับ ครับ จอดเก็บไล่ทางไป จากไม้แหลกสะพานกิเลน นี่นาทีแต่ต้นใหญ่อยู่ถ้า น้องเมียจังสิเนาะ
แต่ถ้าเรามาปลาขาวอีกครับอุ้ย ปลาอย่างไรปลาเสือ ปลาข้างล่างนี่อะไรกันหรอวะ
ครับบรรยากาศยามแลงฝนตกแล้วใหม่ๆได้เลยเนี่ย
ตามบนบุโดดอยู่นี่
มันโดดบ่ได้หวานข้างแง้วมัน ส่งไป
จะขึ้นบนเก่าได้เกิดติดอีกเด้
เงินเนี่ย โอ้เงินในกระทงกัน
ปุ่นกระท่วงเขาเก็บบ่หมด นั่นเด้
เอาบ่มี
บ่เหลือ
คุณเด้ปลาใหญ่
อู้ นินนินนินเฮ้ยบ่แมน
ฟอกเกอร์ครับ
นินบ่เออนินนี่ครับผม บ่พี่น้องครับไม้นี่นินกับอิหยังวะ โอ้พี่น้องครับ
ติดขาอีกแล้วเนาะ
เจ้าเหยียบมั้ยยัง
เหยียบไอ้ตัวใดเมื่อกี้นี่ ขาพลิกนี่
นี่ครับ
จ่อยไว้ปะนี่ตัวนี้บ่ค่อยอ้วน
หมดผิดหวังครับผม
รถมาให้ไปยืนเบิ่งอยู่นั่นอีก
นี่ครับ
นุ้ย ส่งผลงานเนี่ย
ตัวผลงานครับนี่เบิ้ง
โดดเดี๋ยวมาวานเทียนึงมันกัดมันได้ไหมเว้ย
น่ะโซ่ซ็อกเกอร์น้ำแน่น่ะ
โอ้ย บ่โซ่ไม่มันดอกของบ่คือ
ปลาขาวดิ มือสีเป่าไฟว่าปลาขาวเนาะ
โอ้เจ้าจมคาถารอบนี้ได้ผลอีหลีว่าสั่งเมียน
แม่น
คาถาหยังนี่บอกได้บ่
ก็ทานดิเขาก็ใส่กันมาแต่กินด้วยบ้านเลย
คาถาภาษาไอ้เอิ้นป้า
บ่
เออ
โอ้ เด็ดเลยว่ะ โอ้ยไม้นี่บ่ทนปวดเด้อ สร้างเมียน ฝนตกแล้วไม้จังสี่บ่ทนปวดได้วังหันมากับที่สิสองคน
เว้ยน้ำมันหยด น้ำสะพานหยดเว้ยปลาบ่อน
ไปปานนั้นบ่ป้าจะโอ้มือสีเป่าเฮาสิหนุ่ย มือสีเป่าเฮาเขาเอิ้นอิหยังก็โซน่า โซน่าเอาไปทางเขาแล้วเห็นน้ำเยอะปลาบ่อนมาซะ หาได้เดี๋ยวมาบอกว่าฝูงปลาโด
บ่มันบ่อนคือบ่อนคือได้ไต่สะพาน
โอ้ยนั่นดิ
ตัวเดียวสองตัว
สองโต้
สองงาไม้เมื่อกี้นะขึ้นอยู่ นั่นเด้ ไฟเดือดๆคนนั้น
สามโต้ผู้ใดเฮ้ย สอง
สาม
สาม นี่ครับ สามตัว
กองงาใหม่มันข่างเมื่อกี้ ว่านหลอดไปแล้วคือบ่เคยก่อนมาหลอดนี่มากองงาใหม่จังได๋
ไปกินของโรงทานเนี่ยเมื่อคืนก็
นี่ครับ ไปกินลงท่านมาอิ่มดิ
โรงทาน
หอยระวังรถได้สั่งเมียน
โอ้ยหยามันยัง เหยียบป้าลมน้ำเหม็นกัน
บ่คอยรถสิส้นเจ้า
เหยียบหัวเจ้าได้ยังไงเรื่องเรื่องนี่
สี่คืออยู่
เขาจะว่าอุ้ยเหยียบบักแตงโมเขาจะว่าเด้
เหมือนรวยแล้วครับ คุณป้าขึ้นนั่นฟูอยู่นะคุณ เสาบ่อนแล้วมันขึ้นบ่อน
อย่าไปไกลหน่อยไหนเด้อที่สีมองเคยได้ลงเลย
เออนี่ห้องวานมองนี่ตัวมึงนั่น
ว่าไปยังจื้อไป
โชคดีหนึ่งสองสามไป โอ้ยกอด สะพาน
นี่ละบ่วานไปใกล้ได้ยังนี่ กันไปถือไหม เดี๋ยวพ่อจะตัวหนึ่ง นี่ นี่อยู่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง สองตัวกับตัวหนึ่ง
สามสี่ผลโอ้ยสอง โอ้ยสาม
จะป้าหน่อยวะไม่มีตัวใหญ่
ปล่อยไปละมันหน่อยโผด
เอานี่ใส่นี่ละเอาไปผสม
บ่
มันก็ใส่นี่ไป
หาใหญ่กว่านี้ไม่ค่อยมีละ ช่วงนี้ บ่คือซุปี้
ที่หนึ่งเนาะ
เออให้ที่นุ้ยโพสกันเลยเว้ย เดี๋ยวมาเกียรนั่นสิว่าสร้างสินซ่าแนวอีก
เปลี่ยนชื่อช่อง
ยกขึ้นเมืองยกขึ้นเมือง
เปลี่ยนชื่อช่องแล้วบ่จะ
ยกขึ้นมาจังกันนี่ไงนี่เห็นบ่
ช่องที่10เด้อบ่
ขวนเบิ่ง
บอกเว้ย
บ่หน่อยดอกเหียหาเส้นเนาะบ่เหียสองเส้น
พอดีกินเลย
ที่ซื้อไหนไปถามหมอลำมาบ่ท่านไปถามไหมนี่
ปลากระเสือคือบอดนี่แท้
ปลาข้าวเจ้าบ่
บอดนี้บอดนี้แฮเนาะบอดอย่างนี้เนาะ
มึงสั่งแม่น ปลาข้าวเจ้าอีกบ่
ปลาขาวเขาคู่เนี่ย
อู้สะพานนี่ข่อยบอกมันบ่ทนปวดอีหลีเด้มันแบบ
แมนแมนแมน
ไม้แบบ เนาะ
แมน
ผู้ใดมาได้เด้อครับบ่ห่วงหมายครับผม สะพานระหว่างนนทบุรีกับ ศาลายา ปลดออกมา เฮ้ยมันถึงเด้งไปใส่อยู่เนาะ อ่ะไปเห็ดปลาสม ทางเหม็น
ได้อยู่ว่ะ
โอ้ย ได้สุวรรณเนาะ ผู้สามเกตผุดตัว แม่นบ่ โอ้ยจนมันได้หลอดแหออก
โอ้ยบ่ได้รอดของมันออกอันนี้
บ่
ไปหนีหนีหนี
เนี่ยเห็นบ่แอลเต็มมือเฮือนนี่
แต่มันไม่หุ่นสะพานไม้เขาก็มีเยอะแยะ ลงคนนี้จะแบบตามเพื่อที่เดียวบ่ได้ป้า ก็ขาว
นี่เห็นว่าเพิ่นผิวปากเกินป้าได้เนี่ย นี่คาถาเพิ่นนี่จำเอาไว้เด้อผู้ใดจะเนี่ย มันธรรมดาเด้ ข่อยบอกอ่ะมาสัมภาษณ์นี่มันมีผิดหวังอ่ะ
เนี่ย
สอง
ต้องแย่
สองบ่
อืม
มันมีผิดหวังอ่ะมาสัมภาษณ์นี่ ไป
เอาวิ่งมาวิ่งได้มาเนี่ย
เรื่องคืน เกิดเปิดกล่องมาท่านครับผม
วิ่งไปตัวเนี่ย
คุณ
โอ้
โอ้
ไอ้ข้ามุดอยู่เว้ยตัวนี้แล้วมันส้นเลย
อู้ เออ โอ้ ถ้าสร้างเมน มาดึงนี่กับบ่ได้เลยป้านี่
บ่ได้บ่ได้
นี่ครับ
จับเขาว่ามันได้เรื่องรถน่ะ
นินตัวที่สองของวันครับผม
เลยจับ
เฮ้ยพอดีตัวนี้ป้าไปเผาเหี่ย
อืม
ไงกูตัวแรกได้ไหน
เดี๋ยวมาสิปล่อยให้เบิ่งนี่
โอ้
ตัวที่หลังลงไปมันต้นเมื่อกี้
มุมนี้งามเว้ยกล้อง นี่ครับ นี่ตัวที่สอง
เกือบโลอยู่ นี่อะไรอันนี้ครับ โดดหนี้เลย
สังเหมียนถือเบิ้งขอสิเฮ็ดไอ้ตากล้องเจ้าขอสิเฮ็ดไปเฮ็ดปก
ใช่แบบไหน
ถือป้านิ่นปวดอ่ะนะขอได้ถ่ายรูปให้
โอ้ยเนี่ยมาบ่าย
จับหลุดมือเด้อ
ข้างเข้าไงดิ
ใหญ่กว่าตัวเก่าหน่อยเดียวก็ เนี่ยก็คือบ่ข่างป้า
ถือคืน
ออกเหมือนว่า
หันหน้ามา นี่
มันมีตัวเดียวนะ
อันนี้ สามตู้ผลตัว
โอ้ที่มันโดดมีแต่ข้างดำเนี่ย แต่พี่โดดบนจักโต้นะเมื่อกี้เนาะ
ตอนบ่ายอะไรตอนวานบ่ได้ถ่ายวะ <laughs> ถ่ายตอนนั้นขึ้นนี่แหละมันติดเลยบ่ได้ถ่าย แต่สมมุติมีปลา
มันส้นแห้งอยู่ว่าถึงมันส้น
บ่
คิดว่ามันจะเป็นปลาข้างดำ เรียกว่าเด็กหัวสามัน ว่าสิเป็นไรคู่เบ้า
ที่ข้างนอกเป็นแข่งเขาไปตรงนี้
ของเถี่ยยดีสร้างเมียนะค่าทาเรา ได้ผลนี่ดีวะ
สองโตกับพ่อเผาแล้วนี่ปลานิลนี่
พอแล้วซ้ำนี่
คือแต่ปลาทูมาถอดอีกแค่นิดหน่อย
กดออกบอก ข้างข้าง
ห้าข้าง
พี่ครับเบิ้งโอ้ยออกมาวัง4 โมงแรงเป็นบ่วะ
4 โมงครึ่งแล้วเลย
4 โมงครึ่งออกมาวัง4 โมงครึ่งนี่5 โมงอะ
เพิ่นถือเลข
ประสบผลสำเร็จล่ะ
เพิ่นบ่ได้เงินเพิ่นซ้ำใจจนมือเบี้ยวว่าซั่น
รัฐบาลเฮ็ดคักโพด
เอา เก็บของใส่กระเป๋าหน่อยทีนึง
อีกไม้ครับผม ไม้หลังโรงพัก ไม้ดีไม้เดิมไม้เก่าครับผมไม้นี่ ประตูน้ำหลังโรงพักป้ายบาง โอ้เขาเก็บกวาดว่ารอบนี้ว่ะ
ใหญ่บ่อน
โอ้น้ำขึ้นหลายแห่งว่ะ
ออกมาข้างนอกวะ ไม่สิลอยมันออกข้างนอก
ต่อเขาจบเลยต่อจากจบมาเลย
ว่าบ่ออกข้างนอกซ้ำ
บอกอยู่ต่อจากเขาจบมาเรื่อยๆมันสิไหลออกมา ต้นกล้วย
เออ
แม่เขาจะคนวันแห บอกอยู่ซื่อๆก็บ่ไหวเนาะทีหนึงเนาะ
ต้องให้ นาบ่าวจมมุ่นให้สุเทือเอง
โอ้ยถ้าข่าวทันเนาะ
ถ้าเฮียบ่แค่นั้นละ
ต้องติดแหม ติดนี่แม้ถึงติดป้าได้จะติดงานใหม่เลย <laughs> โอ้ย ไม้ดีไม้เดิม
โอ้ค่ะง่ายวะ
ได้อยู่
มึงปากก็ดีโว้ย มือสีเป่าสีมายัง มีแต่ปากก็ดี
เดี๋ยวเอากระสอบไป
เพียงตัวเดียว ว่าอายุมันติดแปลกๆอยู่ที่หูอย่าง
โอ้
ปลาตก
ซ้ำนี่ก็2 โลแล้วได้เนี่ย ในกระสอบเนี่ย
มันก็ดีท่านก็ทอดแซ่บเนาะพี่หนุ่ยตัวใหญ่โพด
เรื่องมันหนัง หย่อนปลานิ่นละ
อู้ดวงอาทิตย์บางอย่างงามเลยว่าสิตกดินจะแง่เพียนไปเห็นเด้อพี่น้องพุ่น
เจ้าทายใส่หัวสร้างเมียนคือทายลูกกระถิน
อ่ะสร้างเหม็น มาถือกระสอบคอยจับป้า
มันถือลายอยู่ตรงมันหลอดแหนี่เห็นไหม
เออ
โอ้ดีไงครับว่ะ
เอาอยู่บ่
เอาเนาะ
เอาเลยมันตัวใหญ่ เอาเห็นปลากระดีหน่อยบานเท่าสนิทผมมือเลย
สร้างแข่งแล้วมันได้มาบักลายหนึ่งป้าก็ดี
อันนั้นปลาสลิดตัวน่ะ
บ่เออป้าสลิด
ตอนนี้บ้านหนองบัวแห่งหลาย
หนองบัวเลย
หนองบัวสีหอ บ้านไปเกี่ยวเขาเป็นฝูง
โอ้ยคำหอรถเกี่ยวพุ่นบ่
แล้วมาฟรีไปเลยเนาะ
โอ้ พี่น่ะ ยูทางเสือออกรถเกี่ยวไปอยู่บ้านที่ห้อง เจ้าครับเทเลอร์เด้อแล้วค่อยขับรถเกี่ยว
เริ่มเลย จะได้ครับเกี่ยวครับเลยแข่งครับ
กับอันนี้ รถไอ้เขาอุ้มไอ้รถปิกอัพไปทะเลขาวเขาน้ำมันนะ
อันนี้เป็นคนขนเขาขายพ่ออย่างเงี้ยตำแหน่งเงินว้าว
อืม อืม
ขายเขาอย่างเดียว เลยตีบเนาะเบิดทุกตำแหน่งมีตำแหน่งนี้ดีที่สุด
ได้ตีบบ่
เออ
ว่าได้ตีบก็ต้องมาแบ่งกันแหละเนาะ
เฮ้ยบ่แบ่งแล้ว
เอา
ผู้เป็นผู้รับจ้างขายก็ได้เกี่ยวเนาะเป็นบ่
เอา กระสัน ว่า
บัดบางคนขับรถเกี่ยวมันได้ตีบมันบ่เห็นมาปั่นหมู่เฮาเด้
กระสันจะขับรถเกี่ยวเขาจะขับรถเอาเขาไปขายเองกระสัน
บ่ทางนี้จะขับรถเขาไปขายอย่างเดียว
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ตำแหน่งอื่นบ่เอา
ขับรถเอาของไปขายก็ต้องออกรถเองเลยเว้ย
แม่นก็ต้องออกรถเองเออ้
โอ ยยังวะ
ผู้ใดขับเทรลเลอร์ก็ขับไป
เจ้าแล้วมีประสบการณ์เนาะขับเทรลเลอร์กับรถเกี่ยวเดี๋ยวค่อยขับรถอันนี้เอง
โอ้ได้พันกว่าพันกว่าเนาะเงินรับจ้างบ่น้อย
เอาไปให้ยังเมื่อประเทศเนี่ยตะกี้
แก่เนาะ
ท่องผู้สาวเด้อ
แก่อย่างเดียวเลย
เห็นว่าน้องไม่อยู่แล้วก็ดีเห็นว่าน่ะ
แกลูกน้องว่าเดี๋ยวข่อยเองเดี๋ยวข่อยแล่นไปเองว่ะซื้ออะไรวะ
แก่อย่างเดียว <laughs> แต่ว่าบ่ได้ก็แก่ แก่แล้วต้นละ400เนาะ300 400สิได้เงิน โอ้ยดีครับ
นี่แต่ก็ดี
เทียนทองครับ ไม่มีของนอกเลยหัวหน้า
คือไม้นี่บ่ผ่านเลยมื้อนี้ ปกติ
ธรรมดาแล้วเฮาได้ไม้ผุนมาแล้วเนาะมือใดบ่ได้ไม้ผุนก็มาได้ไม้นี่แหละ
น้ำบ่มื้อนี่น้ำบ่นี่มึงเอาใหม่ซื่อ
ถั่วๆกันไป
เสียมันได้บ่สิมามันมีบ่ทางบ่เนาะเพราะว่าที่นี่ โอ้มันทางนี่
ก็ได้อยู่3ตัว4ตัว แต่ละรอบ ตะเพียนทองกันใหญ่อยู่ตัวน่ะ
โอ้สุปีบานมีแต่ใส่นี่แล้ว
ว่านเอาของมาป่าเลยแต่ว่านนึง <laughs> ขับรถของมาไปเอาแกอีกเยอะ เลยญาติแม่มันเด้ ไปมาด่ามึงเป็นเจ้าของน้องบ่ มึงเป็นเจ้าของน้องบ่ว่าหั่นหำ <laughs> ถอยเบรกก่อน
โอ้ได้อยู่4 ตัวน่ะ
ลากล้อเดียว
ป่ายังเป็นตัวใหญ่บานลงขึ้นไป
ได้อยู่ครับผม
เช้าผมมาบ้านเอามันลอยเต็มเลย
บ่
ว่าย่ำเสาบ่ครับ
เออ แดดออกเนี่ยมันก็ลง
อ๋อ
แห่เลยเนี่ย
ขายมันนอกกันมาครับ
เจ้าแห่เนี่ยเจ้าดึงบ่ขึ้นดอกว่าเดียวเดียว
สงสัยมันกินบุฟเฟ่เขาลอยกระทงมันขึ้นเนาะ
เพราะช่วง ฝนตกไม่ฝนตกนะ
อ๋อ
มันสินอกน้ำเนาะครับเนาะ
ที่นอกน้ำเลย
อ๋อ
ลอย
เนี่ยมื้อเช้าก็สิบ่คือบ่
จากลังเทียก็ขึ้นสองมือสามมือติดกัน
บ่
ลังเทียก็บ่ขึ้น
อยู่หันบ่คืออยู่นี่
นี่แหละคลองนี่ละ
บ่
มีอันใหม่บ่มีใหม่บ่เจ้าบ้านมีใหม่บ่
ก็มี เขาก็ต้อง อันลงไปเอาแหละมองใดเขาบอกลังเทียนี่น้ำมันผัดม่านบ่ใหม่
โอ้ครับ
เขาวานอยู่บางหม่องกับบ่มีลังเทียนี่ลังเทียน้ำมันผัดม่านก็มี
มือเสามันขึ้นบ่ครับมือเสาน่ะ
มื้อเช้าลอยเต็มเลย
บ่
โอ้ต้องมา
เพราะไงเพิ่นเอาอันลงเนาะเอาอันเรือลง เอาปลาไปบ่ไหวเนาะ
<laughs> หลายแห้งบ่
หลาย
ตัวนี้บ่ได้พอได้เขาจะเกลือ
มันตะวันขึ้นแต่ยามมื้อเช้า
ทางเช้าแล้วมารถแต่เช้าเนาะ
อากาศมันก็คือคล้ายๆสีหนาวน้ำนองมือเสาเนาะหมอกลงหลายนะ
แล้วเจ๊ช่วงกันตอนเดือนตุลา ช่วงนั้นมันขึ้นดีฝนตกน้ำดีๆน้ำนำอ่ะ
โอ้ยมาใหม่ ขึ้นถึงทางนี้
ไปสั่งเมนซอยพี่ไอ้
รุดแล้ว
รถล่ะบ่ต้องซอยกระสัน
มันก็รุดเลยเด้
ไปว่านบาทหนึงว่าว่าน
อืม
คันได้ซื่อ
เออ
ได้อยู่ประมาณ 10 โล
ๆใจสิขาดบ่ได้หุ่น
เออ
เดียว
ตะเพียนทองบ่ครับ
แต่ตะเพียนขาว
เอิ้นซื้อ
อ๋อ
ตะเพียนทอง
ซื่อๆเนาะรุดเลย
บ่มาเมื่อเช้านี่
พวก
อืม
มันไหม้ออกเองมันหลุดตัว
เออ โอ้สูตรเพิ่นแต่เพิ่นบ่ให้ไปซอยเพิ่นบ่ได้ให้ไปซอยอีหลีแค่ว่าเอิ
เออเอิ้นเพิ่นเอิ้นซื่อ้
นชื่อเจ้าซื่อๆ
เอิ้นแก้เคล็ดซื่อ้ๆเอิ้นเอาเคล็ด
โอ
ฝนตก
เออ
น้ำมันหลายพอ
ฝนตกนึกว่าแต่มันสิ จับฝูงนะ
โอ้จำพ่อมื้อใดเจ้าบ่มานำบ่เนี่ย
โอ้โหวุ่นวายแล้วครับ
แต่ว่ามันจะขึ้นไปย่ามมื้อเช้าอ่ะ คันบ่ขึ้นนี่ก็พุ่นละใต้สะพาน ใต้สะพานมันกลับรถอ่ะ
อ๋อทางใหญ่
คือแล้วมันจะขึ้นเป็นสายไปเลย
เป็นแพร่ผ่านหน้าวัดไปเลยเห็นบ่
เออ